สถานการณ์ทางการเมืองไทยยังเหมือนอยู่ในลม การเลือกตั้งไปต่อไม่ได้ การเจรจาระหว่างคู่ขัดแย้งยังไม่เกิดขึ้น กองทัพถูกจับตามองว่าจะยืนอยู่ตรงกลาง หรือจะออกมาแสดงบทบาทอย่างที่บางฝ่ายเรียกร้อง พลเอกนิพัทธ์ทองเล็ก ปลัดกระทรวงกลาโหม ได้ให้สัมภาษณ์ถึงการพูดคุยกันของผู้นำเหล่าทัพ และนัยยะการเป็นเสาหลักของบ้านเมือง ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบกที่มีการกล่าวถึงในวันเกิดครบรอบ 60 ปี
ท่านปลัดครับย้อนกลับไปวันเกิดท่านผู้บัญชาการทหารบก วันนั้นท่านนำคณะเข้าไปอวยพร แล้วก็มีข้อความบอกว่าขอสัญญาใจขอนำพาประเทศสู่ความสงบสุขเจริญรุ่งเรือง อยากให้ท่านย้อนถึงตรงนี้นิดหนึ่งฮะ
สิ่งที่ผมได้ กล่าวเนี่ยนะครับขออนุญาตปรับความเข้าใจนิดหนึ่งไม่ได้เป็นสัญญาใจอะไรนะครับ
ครับ
คือเป็นเรื่องของน้องที่ไปพบกับพี่ สิ่งที่ได้พูดทั้งหมดเนี่ย ผมอาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับได้ ปกป้องคุ้มครองนะครับให้กับท่านผู้บัญชาการทหารบก ให้เป็น บุคคลที่ทำให้ กองทัพ มีความสง่างามนะครับแข็งแกร่ง แล้วก็ขอให้กองทัพ บกเนี่ยนะครับซึ่งท่านรับผิดชอบอยู่ โดยตรงเนี่ย เป็นเสาหลักให้กับบ้านกับเมือง เป็นที่พึ่ง ของชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และก็ประชาชน ซึ่งท่านก็ได้กล่าวตอบ นะครับ ว่าสิ่งที่ท่านได้พยายามตั้งใจทำเนี่ย ในเรื่องของการเป็นเสาหลัก ท่านตั้งใจที่จะทำให้ทุกอย่างเนี่ยยืนอยู่บนความถูกต้อง เที่ยงตรง
ครับ
นะครับ ซึ่งก็คงจะมีคนที่ถูกใจบ้าง ไม่ถูกใจบ้าง ก็ขอให้ช่วยกันนะครับท่านย้ำว่า เราจบจากสถาบันเดียวกันนะครับ อยู่ในกองทัพเดียวกันก็เหมือนครอบครัวเดียวกัน ก็ขอให้ช่วยกันร่วมมือ ที่จะทำให้บ้านเมือง เจริญรุ่งเรืองสงบสุข และก็กลับมาเหมือนเดิม
ครับ
นี่คือสิ่งที่ได้ ท่านนะครับจะเป็นผู้ให้หลักเสียมากกว่า ซึ่งเราเอง ผมเองก็ได้นำออกมาถ่ายทอด นะครับให้กับบุคคลอื่นได้รับทราบ ผมถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะว่า ท่านเอง มีความตั้งใจ แต่บางครั้งภาพ ที่เราเห็น ก็อาจจะเป็นอีกภาพหนึ่งซึ่งเราเข้าใจเอาเอง เมื่อท่านได้พูดนะครับท่านได้ แสดงความจริงใจออกมาเช่นนี้ผมถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับที่กองทัพบก นะครับซึ่งถือว่าเป็นหน่วย งานหลักทีเดียวนะครับของประเทศเนี่ย มีความ แน่วแน่
ครับ
ตั้งใจ จะทำในสิ่งที่ถูกที่ต้องนะครับ ซึ่งผมถือว่าเป็นประโยชน์เป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์ที่ นำมาถ่ายทอดให้กับทุกท่านได้รับทราบครับ
ครับมีบางคนไปตีความระหว่างบรรทัดบอกว่าท่านปลัดไปขอคำยืนยันว่าจะไม่ทำรัฐประหาร จะถึงขั้นนั้นไหมฮะ
ขอยืนยันครับว่าสิ่งที่ ประกอบกันอยู่ในการพูดคุยวันนั้นน่ะมันอยู่ในบรรยากาศของวันเกิด นะครับซึ่งผมไม่ได้พูดคำนี้อะไรออกมาเลย แล้วไม่ได้จำเป็นจะต้องพูดนะครับท่านผู้บัญชาการทหารบกเองก็ไม่ต้องพูดในเรื่องต่างๆเหล่านี้ เพียงแต่ การที่บอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างต้องยึดถือ กฎเกณฑ์กติกาและความถูกต้อง มันบอกอะไรไปหมดแล้วครับในขณะนี้
ครับท่านกังวลไหมฮะในเมื่อยังมีบางกลุ่มที่ยังคาดหวังจากทหารอีกรูปแบบหนึ่ง อาจจะเรียกร้องให้ออกมารัฐประหารหรือเรียกร้องให้ออกมา set zero ทางการเมืองกันใหม่
ตรงนี้ท่านผู้บัญชาการทหารบกนะครับจริงๆแล้วก็ท่านผู้บัญชาการเหล่าทัพทั้งหมดนะครับโดยมีผู้บัญชาการทหารสูงสุดเป็นถือว่าเป็นพี่ใหญ่เนี่ย
ครับ
ก็ได้คุยกันตลอดเวลานะครับว่าอะไรคือสิ่งที่ถูกต้อง อะไรคือสิ่งที่ ควรทำไม่ควรทำอะไรยังไง พี่น้องประชาชนนะครับซึ่งมีความเห็นแตกต่างกันในวันนี้ ก็มีความต้องการที่จะหาผมใช้คำว่าตัวช่วยนะครับ การที่จะผลักดันให้เป็นไปตามแนวทางของกลุ่มของตัวเอง ผมคิดว่าท่านผู้บัญชาการทหารบกจากคำพูดวันนั้นในวันเกิดของท่านเนี่ย ชัดเจนนะครับว่าท่านไม่ได้ ประสงค์ ที่จะไปทำตัวเป็นตัวช่วยกับใครที่ไหนอย่างไร
ครับ
นะครับ
รวมถึงล่าสุดที่ท่านออกมาปฏิเสธเรื่องการเป็นนายกคนกลางด้วยใช่ไหมครับ
ครับท่านก็ได้ชี้แจงอะไรไปทุกเรื่องนะครับที่มีการพาดพิงถึงตัวท่าน
ครับ
ผมก็เลยพูดแทนท่านสักนิดหนึ่งก็ได้นะครับว่า บางทีท่านก็ไม่สามารถที่จะ มาพูดแก้ไขนะครับพูดแก้ประเด็นต่างๆได้ทุกวันนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ ผมขอความเห็นใจนะครับ อะไรก็ตามที่ไปพาดพิงถึงตัวท่าน ผู้บัญชาการทหารบก ตรงนี้ ก็ ขอให้อยู่ในกรอบความเหมาะความควรนะครับที่ เหมาะสมตามสิทธิเสรีภาพนะครับอย่าได้เกิดมีการก้าวล่วงอะไรกันตรงนี้เลย
ครับ
ครับ
โดยส่วนตัวท่านปลัดมองยังไงฮะกับข้อเรียกร้องนายกรัฐมนตรีคนกลางให้มาช่วยแก้ไขปัญหา
ตรงนี้ก็เป็นเรื่องทางการเมืองแท้ๆเลยนะครับ ผมเองต้องขออนุญาตสักหน่อยว่าไม่สามารถแสดงความคิดเห็นอะไรได้เลยตรงนี้นะครับเมื่อวานนี้
ครับ ครับ
ท่านนายกก็ ตอบด้วยประโยคนี้เช่นกันนะครับว่าท่านคงไม่สามารถแสดงความเห็นได้
ครับ
ผมซึ่งเป็นข้าราชการประจำ คงไม่สามารถแสดงความเห็นตรงนี้ได้นะครับ
ครับ บทบาทของกระทรวงรวมไปถึงกองทัพเองช่วงนี้วางตัวลำบากไหมครับเพราะว่าดูเหมือนต่างฝ่ายต่างก็พยายามจะมองว่าเอียงหรือไม่เอียงข้างใดข้างหนึ่ง
ก็มี ความลำบาก อยู่พอสมควรนะครับแต่ความลำบากที่ว่าเนี่ย มันคือความลำบากว่า จะทำอย่างไรนะครับที่จะทำให้ เกิดความเข้าอกเข้าใจกัน ความลำบากที่ว่าเนี่ย ผมส่วนตัวนะครับมองไปในอนาคตเลย นะครับเหตุปัจจุบันเนี่ยเรารู้กันอยู่แล้วว่าอะไรเป็นอะไร
ครับ
ความลำบากยากยิ่ง ที่มองไปในอนาคตได้เลยเนี่ย วันนี้คือ ความรู้สึก ที่เป็นปรปักษ์กัน ของคนในชาติ อย่างชนิดที่เรียกว่า เหมือนกับว่าไม่อยากจะให้อภัยกันเลย นี่ต่างหาก คือปัญหาครับ ไอ้ส่วนความรู้สึกที่ว่ากองทัพลำบากอะไรไหมตรงเนี้ย นี่คือความรู้สึกด้านจิตใจนะครับด้านกายภาพเนี่ย ไม่มีอะไรที่เรารู้สึกลำบากหรอกนะครับ แต่ความรู้สึกของข้าราชการทหาร ที่เราเข้าใจ แล้วก็อยู่ในวังวนของด้านความมั่นคงเนี่ย เราเป็นห่วงเรื่องนี้มากกว่า นะครับ ยังขอแถมไปเลยว่า สิ่งที่ เราพยายามที่จะยัดเยียด นะครับไอ้ความรู้สึกเกลียดชัง ให้กันและกัน การพูดจาให้ร้ายกันอย่างชนิดที่เรียกว่าไม่ต้องเกรงใจกันเลยเนี่ย การพูดในลักษณะนี้ออกสาธารณชน อย่างไม่มีการยับยั้งชั่งใจทั้งหมดเนี่ย มันได้ถูก ยัดลงไป นะครับในความคิดในการรับรู้ของเยาวชนของชาติกันไปหมดแล้ว นะครับ
ครับ
นี่คือสิ่งที่น่าเป็นห่วงจริงๆนะครับ
ครับนะครับวันนี้ขอบพระคุณท่านมากครับ
ครับด้วยความยินดีครับครับ
สวัสดีครับ